สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้อีฟวรรณสนานและพี่ต๊าธนานนท์โดมทองค่ะ ก็กลับมาพบกับคุณผู้ฟังกันอีกครั้งนะคะ ทุกวันพฤหัสบดีสุดท้ายของเดือนค่ะ กับรายการเงินทองต้องสงสัยนะคะ เมื่อเดือนที่แล้วค่ะ พูดกันไปถึงเป้าหมายทางการเงินนะคะ แต่ว่าเดือนนี้นะคะ คงต้องงดในเรื่องของเป้าหมายระยะยาวแล้วก็ระยะกลางกันก่อนนะคะ เพราะว่าเราต้องพักก่อนค่ะ ในช่วงนี้นะคะเราอยู่ในสภาวะวิกฤตนะคะ เรื่องของโคโรนาไวรัสหรือว่า โควิด สิบเก้า นะคะ แต่ในเรื่องของการเงินหรือว่าการลงทุนในตอนนี้ก็ยังทิ้งกันไม่ได้ค่ะ เรายังต้องจัดการไม่ว่าจะเกิดวิกฤตหรือไม่เกิดวิกฤตก็ตามนะคะ วันนี้เลยอยากจะแบ่งปันความรู้ค่ะ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ ตั้งสติให้ดี แล้วเราก็จะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ด้วยดีในหัวข้อ ทำยังไงเมื่อลงทุนในภาวะวิกฤต นั่นก็เพราะว่า
เพราะเงินทองคือปากท้อง คือเรื่องที่เราต้องสงสัยกับรายการเงินทองต้องสงสัย ก็ต้องขอบอกเลยนะครับว่าปีนี้เนี่ยมันวิกฤตจริงๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไวรัสโควิด สิบเก้า สงครามราคาน้ำมันนะครับ สภาพเศรษฐกิจ แล้วก็ยังมีเรื่องของภัยแล้งอีกครับ แล้วก็ที่ลืมไม่ได้เลยก็คือเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เพิ่งจะผ่านพ้นไป วันนี้เนี่ยครับ พวกเราก็เลยจะมา ขอ คุยกันในเรื่องของตลาดหุ้นเป็นหลักนะครับ ในช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าใครที่ติดตามตลาดหุ้นก็น่าจะได้ยินคำว่า Circuit Breaker นะครับ วันนี้เราก็เลยจะมาให้ความรู้กันนิดนึงว่าไอ้เจ้า Circuit Breaker เนี่ยมันคืออะไรนะฮะ Circuit Breaker ครับ หรือว่าการแบบสับคัทเอาท์ไฟเนี่ยครับ มันเป็น มาตรการหนึ่งของตลาดหุ้นไทยนะครับ ที่จะช่วยหยุดหยุดอะไรครับ หยุดความตกใจความแตกตื่นของนักลงทุนครับ เนื่องจากว่าตลาดณเวลานั้นๆเนี่ย มันตกลงไปจากจุดที่ปิดตลาดของวันก่อนหน้าเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตลาดหุ้นเนี่ยก็จะทำการ ชัตดาวน์ครับ ปิดตลาดหนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็กลับมาเปิดใหม่ ทีนี้ถ้าสมมุติว่ากลับมาเปิดใหม่แล้วเนี่ยก็ยังตกอยู่นะครับ ก็จะมี Circuit Breaker ในขั้นถัดไปก็คือถ้าตกลงไปถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็คือจะปิดไปเลยนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าที่ตก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในตลาดหุ้นไทยนะครับ ครั้งนี้เนี่ยครับที่หนักนะครับ ก็คือมันมีปัจจัยมาจาก หลายๆสาเหตุนะครับ ก็คือจะเป็นเรื่องของสงครามน้ำมัน แล้วก็เป็นเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับ ก็ต้องบอกว่าที่เกิดครั้งนี้เนี่ย ล่าสุดเลยนะครับ Circuit Breaker สองครั้งในหนึ่งสัปดาห์เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ถ้าดูจากประวัติเนี่ย ตลาดหุ้นเนี่ยตกจากจุดที่สูงที่สุดนะครับ ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย จุดเนี่ยที่ที่ขึ้นไปสูงสุดเมื่อประมาณสองปีที่แล้วเนี่ย ตกลงมาตอนนี้เนี่ยถ้านับวันที่ตกต่ำที่สุดที่หลุด หนึ่งพัน เนี่ยครับก็ตกลงมา สามสิบ กว่าๆเปอร์เซ็นต์ เกือบๆ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ตามสถิติเนี่ยก็เรียกได้ว่าตอนนี้คือวิกฤตตลาดหุ้นเต็มตัวแล้วนะครับ ทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเรื่องหลักๆของวันนี้ครับก็คือสาเหตุที่ทำให้หุ้นตกเนี่ยเกิดมาจากสองเรื่องนะครับอย่างที่บอกไปตอนต้น เรื่องแรกครับเป็นเรื่องของสงครามราคาน้ำมันนะครับ อันนี้ก็ต้องขอให้ความรู้เพิ่มเติมนิดนึงว่าตัวน้ำมันดิบเนี่ยครับจะมีประเทศหลักๆนะครับที่ผลิตน้ำมันให้กับตลาดโลกเนี่ยอยู่สามประเทศนะครับก็คืออันดับหนึ่งเลยคืออเมริกาครับผลิตได้ สิบสามล้านบาร์เรลต่อวันคิดเป็นประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็รัสเซียนะครับ สิบสองล้านบาร์เรลต่อวันนะครับคิดเป็นประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ซาอุครับ เก้าจุดเก้า ล้านบาร์เรลต่อวันก็คือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วตัวปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยครับก็เนื่องจากว่าตอนแรกเนี่ยรัสเซียกับซาอุเนี่ยเขาจับมือกันที่จะแบบ ไม่ได้มีการผลิตเต็มกำลังนะครับเพื่อที่จะพยุงราคาน้ำมันเอาไว้ทีนี้ ถึงเวลาที่ทะเลาะกันเนี่ยครับรัสเซียบอกว่ารัสเซียไม่ยอมลดการผลิตแล้วจะผลิตเต็มกำลังเลยนะครับ น้ำมันเนี่ยมันก็จะเข้าไปสู่ตลาดมากขึ้นราคาก็จะตกซาอุก็เลยโมโหครับในเมื่อตกลงกันไม่ได้ซาอุก็ เพิ่มพลังการผลิตด้วยเหมือนกันครับทำให้ผลลัพธ์ก็คือ ราคาน้ำมันโลกเนี่ย ตกอย่างรุนแรงเลยนะครับ เมื่อกี้นี้เราบอกถึงปริมาณการผลิตไปแล้วนะครับก็ต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วกำลังในการผลิตเนี่ยอเมริกาเนี่ยครับเขาผลิตเต็มอัตราอยู่ตลอดนะครับแต่ว่าตัวซาอุกับรัสเซียเนี่ยเขาไม่ได้ผลิตเต็มอัตราดังนั้นเขาเพิ่ม กำลังการผลิตได้นะครับ ประเด็นถัดมาก็คือต้นทุนครับต้นทุนของแต่ละประเทศเนี่ยก็ไม่เท่ากันเหมือนกันนะครับ ซาอุเนี่ยเป็นประเทศที่ต้นทุนการผลิตเนี่ยต่ำมากต่ำที่สุดนะครับ รัสเซียเนี่ยก็คือรองลงมานะฮะ ส่วนอเมริกาเนี่ยครับ ต้นทุนในการผลิตแพงที่สุดนะครับ ทีนี้มันก็มีอยู่ทฤษฎีหนึ่งครับว่า คนเขาก็พูดกันซึ่งไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าเนี่ยก็มีบางคนเนี่ยครับเขาใช้ทฤษฎีสมคบคิดมาจับว่า จริงๆแล้วเนี่ยซาอุกับรัสเซียเนี่ยไม่ได้ทะเลาะกันจริงๆหรอก เขาต้องการเขาแค่แกล้งที่จะทะเลาะกันเพื่อที่จะให้ราคาน้ำมันเนี่ยมันตกลงมามากๆมากจน ทำให้อเมริกาเนี่ย ขาดทุนนะครับเพราะอย่างที่บอกไปว่าต้นทุนของอเมริกาเนี่ยแพงที่สุด อเมริกาเนี่ยเขาใช้เทคโนโลยีที่ชื่อว่าแบบผลิตแบบ shale oil นะครับก็คือจะทำให้ต้นทุนของเขาเนี่ยสูงกว่าชาวบ้านนะครับแต่เขาอะส่งออกน้ำมันมากที่สุดในโลกก็เป็นเกมอะครับที่จะแบบเหมือนกับว่า ตัดอเมริกาออกไปคือให้บริษัทน้ำมันของอเมริกาเนี่ย เจ๊งไปเลยนะครับคือขาดทุนจนอยู่ไม่ได้อันนี้เป็นแค่ทฤษฎีนะครับสมคบคิดเฉยๆไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าเหมือนกันนะครับ ทีนี้กลับมาเข้าเรื่องของเราครับว่า แล้วมันจะไปจบยังไงนะครับ ปัญหาเรื่องของสงครามราคาน้ำมันเนี่ยครับ มันอาจจะจบเมื่อไหร่ก็ได้ครับจบที่ว่า เขาหยุดทำสงครามกันนะครับก็ทุกคนก็กลับมาผลิตในปริมาณที่เท่าเดิมนะครับไม่ได้ผลิตเต็มกำลังก็ มันก็จะทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยกลับมาอยู่ที่จุดเดิม ทีนี้ถ้าเราสกิปข้ามไปเลยนะครับถึงวันที่เขาหยุดทำสงครามราคาน้ำมันกันแล้วเนี่ยแต่ว่า ผลกระทบอะครับณปัจจุบันมันเกิดขึ้นแล้วครับไม่ว่าจะเป็น บริษัทน้ำมันนะครับอย่างปตท.บ้านเรานี่ก็หนักอยู่นะครับแล้วก็สายการบินนะครับสายการบินนี่หนักกว่าเพราะว่าสายการบินเนี่ย คือโดนหลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาน้ำมันแล้วก็ไปโยงกันกับเรื่องของไวรัสด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าไปเชื่อมโยงกับเรื่องของไวรัสโควิดเนี่ยมันอาจทำให้สายการบินบางสายการบินหรือบริษัทบางบริษัทเนี่ย เจ๊งไปเลยก็ได้นะครับก่อนที่สงครามจะหยุดสงครามราคานะครับ ทีนี้มาที่ปัญหาที่สองครับปัญหาที่สองเนี่ย ที่ทุกคนน่าจะเป็นกังวลมากกว่าราคาน้ำมันอีกนะครับก็คือเรื่องของไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ ปัญหาไวรัสเนี่ยก็ไปกระทบกับธุรกิจนะครับที่เป็นเรื่องของไม่ว่าจะเป็นการไปห้างนะครับคนก็ณปัจจุบันก็สั่งปิดห้างไปแล้วนะครับกรุงเทพและปริมณฑล ทุกคนก็ไม่ไปเที่ยวไหนกันนะครับแล้วก็ จากที่เคยไปกินข้าวบ่อยๆตอนนี้ณปัจจุบันก็คือห้ามไปทานข้าวแล้วนะครับสั่งกลับบ้านได้อย่างเดียวก็ กระทบทั้งเจ้าของกิจการแล้วก็พวกพนักงานเสิร์ฟอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ แต่ในทางกลับกันนะครับคนที่ทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยก็มียอดเติบโตสูงขึ้นไม่ว่าจะเป็นทั้งช้อปปิ้งออนไลน์พวก Delivery พวกส่งของอะไรพวกนี้ครับล่าสุดก็ บริษัท เซเว่น อีเลฟเว่น ก็รับพนักงานเพิ่มขึ้นเป็นหมื่นเลยนะครับ ที่ประเด็นที่น่าสนใจถัดมาอีกครับก็คือตอนนี้หลายๆบริษัทนะครับก็มีการที่จะให้ทำงานจากบ้านนะครับ work from home กันแล้วนะครับ ทีนี้เหตุการณ์นี้ครับมันอาจจะทำให้ในอนาคตอันใกล้นี้มันเกิดสิ่งที่เรียกว่า new normal นะครับก็คือเป็นบรรทัดฐานแบบใหม่ๆเลยอย่างเช่น ถ้าสมมติบางบริษัทครับเขาทำงาน work from home แล้วเฮ้ยโอเคมันพอทำงานได้สักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาอาจจะอยากลดพนักงานก็ได้แล้วใครที่มีผลงานไม่เข้าตาในช่วงนี้ก็น่าจะค่อนข้างอันตรายนะครับหรือว่าบางบริษัทที่เขามี leave without pay ก็คือไม่ได้จ่ายเงินในช่วงนี้เนี่ยก็ไม่แน่เหมือนกันว่าเดี๋ยวพอวิกฤตเรื่องของไวรัสมันหายเนี่ยจะยัง จะยังจ้างงานอยู่หรือเปล่านะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้ามองในมุมของตลาดหุ้นแล้วก็ธุรกิจเนี่ยครับส่วนตัวผมคิดว่า ธุรกิจที่เป็นขนาดกลางแล้วก็ขนาดเล็กเนี่ย ลำบากมากนะครับบางเจ้าเนี่ยอาจจะเจ๊งไปหมดเลยก็ได้นะครับลองนึกดูว่า ถ้าคุณเป็นห้างเนี่ย คุณอาจจะยังอยู่ได้ใช่ไหมครับคือคุณปิดไปสักเดือนสองเดือนกลับมาปุ๊บเนี่ยคนก็แน่นอนคนไทยเนี่ยก็ชอบไปห้างกันอยู่แล้วก็จะเฮโลกันไปแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าตัวร้านนะครับถ้าเกิดเป็นร้านใหญ่ๆที่มีเชนเยอะๆเนี่ยสายป่านเขายาวเงินเขาเยอะเนี่ยเขาก็ยังอยู่ได้แต่พวก ร้านบางร้านที่มีสาขาเดียวเนี่ยครับปิดไปปุ๊บเนี่ยรายได้เขาขาด ไม่มีเงินหมุนไม่มีอะไรพวกนี้อาจจะเจ๊งไปเลยนะครับตรงนี้ก็เป็นไปได้นะครับ มากลับมาที่บทสรุปของเคสนี้นะครับในเรื่องของไวรัส ทางแก้ก็คือนะครับถ้าสมมุติว่า มีใครที่คิดยารักษาได้หรือว่ามีวัคซีนเกิดขึ้นมาเนี่ยซึ่งจะเมื่อไหร่เร็วหรือช้าเราก็ไม่รู้แต่ถ้ามีข่าวอันนี้ออกมาเนี่ย ปัญหานี้ก็จะหมดไปในทันทีนะครับ แต่ว่าเราเนี่ยไม่สามารถที่จะบอกกำหนดเวลาที่แน่นอนได้เลยว่า ตัววิกฤตไวรัสเนี่ยมันจะจบลงเมื่อไหร่ นะครับ แต่ต้องบอกก่อนเลยครับว่าถ้าเราย้อนกลับไปดูในประวัติศาสตร์ในเรื่องของอ่าถ้ามองในมุมมองของเศรษฐศาสตร์ตลาดหุ้นเนี่ย ทุกครั้งมันจะกลับมาครับ ถามว่ามันดู make sense ไหมมันดูไม่ make sense เลยใช่ไหมครับว่าเฮ้ยนี่มันแย่เหมือนแบบบางคนคิดว่าเฮ้ยมันจะโลกแตกแล้วมันจะแบบเหมือนหนังซอมบี้อะไรพวกเนี้ย แต่ในทางประวัติศาสตร์มันเป็นแบบนั้นจริงๆครับทุกครั้งเนี่ย มันกลับมาได้นะครับคุณอาจจะต้องลองมานึกในมุมที่มัน ง่ายกว่านั้นอย่างเช่น เฮ้ยถ้าเกิดว่าเรื่องของโควิดเนี่ยถ้ามียารักษาเนี่ย คนไทยเนี่ยจะยังออกไปกินข้าวนอกบ้านกันไหมนะครับแล้วจะกลับไปเที่ยวห้างไหม จะไปเที่ยวต่างจังหวัดกันไหมนะครับ สนามบินล่ะ ทุกคนจะยังไปสนามบินกันไหมนะครับเพื่อที่จะเดินทางคุณยังจะเข้าร้านสะดวกซื้อกันอยู่หรือเปล่านะครับธุรกิจไหนบ้างที่ยังไปต่อได้ก็ถ้าส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะเป็นบริษัทใหญ่ๆครับที่สายป่านยาวๆรวยๆมีเงินอยู่เยอะๆเนี่ย น่าจะรอดนะครับ และนี่ครับอาจจะเป็นโอกาสทองก็ได้ของการที่จะเข้าไปซื้อหุ้นนะครับ บอกเลยนะครับว่าในบางบริษัทเนี่ยตอนนี้ เฉพาะปันผลอย่างเดียวเนี่ยเทียบกับราคาที่ซื้อนะวันนี้เนี่ย เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โอกาสแบบนี้ก็ตามประวัติศาสตร์เนาะสิบปีครับจะมีครั้งหนึ่งนะครับแต่ต้องบอกเลยเหมือนกันว่าขีดเส้นใต้สองเส้นสามเส้นเลยว่า ต้องสำหรับคนที่มีประสบการณ์เป็นสิบปีอะครับที่เคยผ่านวิกฤตแบบนี้มาแล้วเนี่ยถึงจะเข้าใจได้แล้วก็ต้องแบบ ค่อนข้างใจถึงนะฮะเพราะว่ามันมีแต่ข่าวร้ายทุกคนก็จะมัวแต่แบบ ทุกคนก็จะมีแต่คนบอกว่าเฮ้ยขายเถอะขายเถอะนะครับ ทีนี้แล้วกองทุนสำรองล่ะครับอย่างเราเนี่ย เราควรจะทำยังไงกันดีนะครับ ก็อยากให้ทบทวนแผนการลงทุนนะครับให้นึกไว้ตลอดว่าที่เราลงเงินในกองทุนสำรองเนี่ยมันเป็นเงินระยะยาวนะครับ ถ้าเกิดหุ้นมันลงมามากเนี่ยถ้าเกิดคุณเป็นคนที่มีสัดส่วนหุ้นมากนะครับสัดส่วนในเรื่องของตราสารทุนมากเนี่ย มันเป็นการจังหวะที่แบบคุณจะได้ซื้อของถูกครับ แต่ถ้าเกิดคุณหุ้นน้อยเนี่ย คุณก็อาจจะพิจารณาในการปรับพอร์ตได้นะครับ อันนี้ต้องลองดูกันเอาเองนะฮะ แต่ที่สำคัญครับคนที่มีสัดส่วนหุ้นเยอะนะครับ คุณไม่ควรที่จะเปลี่ยนตอนนี้นะครับไม่ใช่แบบจะเปลี่ยนไปเป็นหุ้นน้อยตอนนี้เพราะว่าคุณอาจจะกลายเป็นคนที่ ขายของถูกแล้วก็ซื้อของแพงนะครับ สุดท้ายครับที่อยากจะฝากไว้ก่อนจบทีนี้ทุกคนเนี่ยควรจะทำตัวยังไงนะครับหนึ่งเลยนะครับอย่างที่บอกไปว่า ทบทวนแผนการลงทุนของคุณครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงินทุนสำรองเอ่อเงินในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับถ้าใครเล่นหุ้นนะครับก็ต้องลองดูแผนการลงทุนของคุณดีๆนะครับให้มีสตินะครับแล้วก็ใครที่อยากจะลงซื้อ อาร์ เอ็ม เอฟ ซื้อ เอส เอส เอฟ เนี่ยก็ น่าสนใจเหมือนกันนะครับลองพิจารณาดูข้อสองครับ รักษาสุขภาพครับเพื่อให้ห่างไกลโรคโควิด สิบเก้า นะครับ สามครับ ก็ต้องรักษาสุขภาพใจด้วยครับตอนนี้จิตตกนะครับมีคนบอกว่าโอกาสที่จะเป็นโควิดเนี่ยอาจจะแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่โอกาสที่จะเป็นบ้าเนี่ยอาจจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับผม แล้วก็ใครที่ถือหุ้นอยู่ก็อย่าไปตกใจจนขายหุ้นไปหมดนะครับอาจจะขายก็ได้ครับแต่ว่าต้องคิดให้ดีๆก่อนนะครับ
อย่างที่พี่ตาบอกไปนะคะ แน่นอนว่าในทุกวิกฤตนั้นมีโอกาสสำหรับคนที่พร้อมเสมอ แต่ว่าในทุกโอกาสก็อาจจะมีวิกฤตซ่อนอยู่เช่นกันนะคะ ในภาวะวิกฤตแบบนี้ค่ะ อยากให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีสติ และคิดวิเคราะห์แยกแยะกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ถ้าเราผ่านวิกฤตคราวนี้ไปได้นะคะ เราก็จะรู้ว่าไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าสุขภาพกายและสุขภาพการเงินที่ดี อันจะส่งผลให้สุขภาพใจมีความสุขตามมาค่ะ และพบกันใหม่ในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนเมษายนนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น รับรองว่ามีเรื่องให้น่าติดตามฟังอีกมากมาย และความสงสัยของเราจะไม่มีวันหมดอย่างแน่นอนนั่นก็เพราะว่า
เพราะเงินทองคือปากท้องคือเรื่องที่เราต้องสงสัยกับรายการเงินทองต้องสงสัย ใครนะครับที่มีปัญหานะครับอยากจะส่งมาถามมาคุยกันนะครับก็คุยกันได้ครับตอนนี้เรามี Facebook แล้วนะครับก็ชื่อเงินทองต้องสงสัยนะครับแล้วก็ติดติดตามพวกเราได้ทางพอดแคสต์นะครับหลายช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น SoundCloud Spotify อะไรพวกนี้ครับลองเสิร์ชดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านครับ สวัสดีครับ